โยนมาทางนี้โยนมาทางนี้
แน่จริงก็เข้ามาแย่งสิ
อย่านะอย่านะอย่าแกล้งฉันนะ
มาเร็วมาเร็ว
ช่วงปิดเทอมคือช่วงเวลาที่เด็กๆต่างเฝ้ารอเพื่อออกไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆ แต่ในช่วงเวลาแห่งความสุขนี้กลับมีภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตเด็กไทยไปนับร้อยในแต่ละปี นั่นคือการจมน้ำครับ
ใช่แล้วค่ะพี่พละน้องศึกษามีข้อมูลที่น่าตกใจจากกรมควบคุมโรคพบว่าข้อมูลเฉลี่ย สิบ ปีย้อนหลัง ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี จมน้ำเสียชีวิตจำนวน หกร้อยสี่สิบห้า ราย และแม้จะมีมาตรการรณรงค์เพิ่มขึ้น แต่ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขก็ยังสูงถึง ห้าร้อยห้าสิบแปด ราย โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนของน้องๆหนูๆนั่นเองค่ะ
และในหลายครอบครัวต้องสูญเสียลูกหลานอย่างไม่ทันตั้งตัวครับ เพราะคิดว่าเด็กเล่นน้ำแป๊บเดียว หรือน้ำตื้นแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก แต่ในความเป็นจริงครับ เพียงแค่น้ำลึกไม่ถึง ห้าสิบเซนติเมตรก็อาจพรากชีวิตเด็กๆได้แล้วครับ
สำหรับปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้เด็กๆจมน้ำเกิดขึ้นได้จากการขาดผู้ดูแลขณะที่เด็กๆลงเล่นน้ำโดยเฉพาะการลงเล่นน้ำในแหล่งน้ำอันตรายเช่นบ่อน้ำลำคลองบึงน้ำธรรมชาติทะเลและฝ่าฝืนสัญลักษณ์แจ้งเตือนค่ะ
และที่สำคัญที่สุดครับ เด็กๆส่วนใหญ่ยังว่ายน้ำไม่เป็น หรือไม่รู้หลักการเอาชีวิตรอดหลังจากการจมน้ำและหลักการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำที่ถูกต้อง
เราทุกคนสามารถป้องกันและช่วยลดการสูญเสียจากเหตุจมน้ำของเด็กๆได้ค่ะเพียงให้ความรู้และฝึกทักษะการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำและรู้หลักการใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตทางน้ำได้อย่างถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการใช้เสื้อชูชีพห่วงชูชีพหรือวัสดุที่หาได้รอบๆตัวเช่นขวดน้ำพลาสติกหรือไม้ท่อนค่ะ
รวมถึงสอนเด็กๆให้รู้วิธีการแจ้งเจ้าหน้าที่หรือร้องเรียกผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือและรู้จักประเมินความสามารถในการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นด้วยตัวเองครับ
อย่าลืมนะคะการช่วยเหลือผู้ที่กำลังตกอยู่ในภัยอันตรายเป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่การช่วยเหลือนั้นจะต้องไม่ทำให้ตัวเองต้องเสี่ยงอันตรายนะคะเด็กๆทราบแล้วค่ะ
ทราบแล้วค่ะ